ที่หน้าอกหน้าใจเอาออกไปเป็นไง
เป็นยังไงล่ะคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
เออ
กลัวมันจะไม่แซ่บเหมือนเก่าไหม
เออ รอดูแล้วกันอาจจะ comeback กลับมา
อ๋อ ใส่เข้าไปใหม่เหรอแม่
ถอดเข้าถอดออกเป็นเรื่องง่าย
อันนี้แสดงว่ามีความคิดที่เอากลับเข้าไป
มีความคิดค่ะ
อืม
มีความคิดค่ะคืออย่างที่บอกคนเราต้องรักตัวเอง
อืม
เมื่อก่อนรักผู้ชายมาเยอะแล้ว
เออ
แล้วก็คิดว่าแขวนไปเถอะยังไงก็ไม่ได้คิดจะมีใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็เคยเห็นเรามาหลายเวอร์ชั่นแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ด้วยเรื่องสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ถ้าเราต้องกลับมาทำงานอะเราจะมานมห้อยนมเหี่ยวก็ไม่ได้
อืม
เราจะมานมแบบ ใส่เสื้อผ้าแล้วเกาะอกก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็คงจะต้องอาจจะต้อง comeback หวนคืนวงการกลับมานึกออกไหมคะด้วยความที่
เออ
เราต้องขายความเป็นอุ้มลักขณาความเป็น character เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ผ่านมาคือเราไม่ได้รับงานแล้วไงแต่ในเมื่อตอนนี้ต้องกลับมาทำงานแล้วอุ้มคิดว่าอุ้มอาจจะกลับมา
อืม
comeback ค่ะ
เออ
จะกลับมาไซส์เดิมไหมคะ
ไม่เท่าเดิมค่ะเดิมมันใหญ่เกินไป ไม่ไหวปวดหลัง อาจจะแค่มินิมอลมินิใจ
นัดวันยังนัดวันยัง
เออ
โอ้ยต้องดูเลิกดูยาม
<laughs>
ได้เลิกยัง
New beginning New beginning
เออ
รอใช่รอชมเลย
เออเอาดิ
หมอไหนหมอไหน
หมอนะ แม่หนูเล็กกว่าแม่ เอออ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ